สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะมาทำบับเบิ้ลแบบใหม่กันนะคะ อุปกรณ์คือถุงพลาสติกหรือถุงแกง แล้วก็ที่รีดผมและกระดาษนะคะ รอบแรกเราจะทำเราเคยทำแบบพันปากถุงแล้วก็เอาเทปกาวปิดใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราจะใช้ความร้อนนะคะ เราได้ถุงมาแล้ว แล้วก็เตรียมถุงขนาดใหญ่นิดนึง ประมาณหกคูณสิบเอ็ด แล้วก็เป่าลมเข้าไปค่ะ เป่าลมเข้าไปเลย พอเป่าลมเสร็จปุ๊บ เราจะพับปากถุงลงไปให้เรียบร้อย พอพับปากปากถุงได้แล้วเนี่ย เราก็จะใช้กระดาษมารองถุงอีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้ความร้อนมันโดนถุงและยุบ และละลายติดที่หนีบผม แล้วก็เอาที่หนีบผมที่ตั้งความร้อนได้แล้วเนี่ย มันหนีบ หนีบเสร็จแล้วเราแกะดูก่อน ว่ามันติดดีไหม ถ้ามันยังติดไม่ดีเราก็หนีบซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าลมมันรั่วออกไหม แต่อันนี้มันยังติดไม่ดีเราก็หนีบซ้ำอีกทีนึง ไม่ต้องค้างไว้นานนะคะ เดี๋ยวถุงมันจะละลายติดกระดาษ แล้วก็ใช้ระยะเวลาแค่แป๊บเดียว ส่วนผลงานที่ได้มันก็จะเป็นบับเบิ้ลแบบสี่เหลี่ยมนะคะ ออกแบบมาแบบนี้เหมือนถุงขนมเลย